นี่คือหูฟังหนีบหูที่ตัดเสียงรบกวนได้ ตัวนี้ก็ตัดได้เหมือนกันแถมประหยัดกว่า 3 เท่าเลยครับ ugreen ClipBuds Pro เป็นหลักร้อยตัวเดียวที่มีโหมด ANC มาให้ แถมรองรับ Hi-Res Audio ด้วย และนี่คือจุดเด่น 3 ข้อ 1. โหมดดูหนังโคตรดี เอาจริง SUNJI ชอบกว่าตัว Rolly Clip อีกนะ แถมเรายังสามารถเปิดโหมดดูหนังกับโหมดเล่นเกมพร้อมกันได้ด้วย แปลว่าเราจะเล่นเกมแบบ surround แล้วเบสกระหึ่มขึ้นได้ด้วยครับ 2. ฟังเพลงก็เสียงดีครับ แต่เสียงจะออกไปทาง balance นิดนึงเบสจะน้อยกว่าตัว Rolly Clip นะ 3 อันนี้งงมากคือใส่สบาย ทรงมันเหมือนกันเลยครับ แต่ ugreen มันจะเป็นแบบเว้าๆโล่งๆนะ แต่ตรง Rolly Clip เขาจะมีเซ็นเซอร์ครับ ugreen มันก็เลยใส่สบายกว่า ไม่พอมาพร้อมกันน้ำ IPX5 ไมค์6ตัว เชื่อมต่อมือถือพร้อมกันได้ 2 เครื่อง แบตยาวๆ 7.5 ชั่วโมงครับ แต่สิ่งที่ต้องพิจารณานะ โหมดดูหนังยังไม่มีฟังก์ชัน Head Tracking เหมือน Rolly Clip ไม่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับการสวมใส่ และตัดเสียงรบกวนยังสู้ไม่ได้ครับ อาจจะทำได้ประมาณสัก 70% ของ Rolly Clip สรุปรุ่นนี้ครับเหมาะคนที่หาหูฟังทรงหนีบหูใส่สบาย ดูหนังฟังเพลงเทพๆแล้วตัดเสียงรบกวนได้ด้วยเนี่ย งบหลักร้อยต้องตัวนี้แหละ โคตรคุ้มจัดไป